ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในสังคม ตั้งแต่ตัวครอบครัวเขตประเทศชาติสังคมโลก หากจะมีความสุขต้องยุติการขัด สอนตัวเรา สอนคนที่ใกล้ตัวเรา ว่าการขัดไม่ดี ยุติการขัดคืออะไร ขัดคอไม่ดี ศัตรูเยอะ นี่ต้องยุติการขัดจะพูดอะไรสักคำจะทำอะไรสักอย่างพูดอะไรสักคำทำอะไรสักอย่างมันขัดคอเขาไหม สองขัดข้อง ถ้าขัดข้องไปไม่ได้ ต้องหาสิ่งเหล่านั้นให้มันพร้อม ถ้าขัดข้องแล้วมันดำเนินไปไม่ได้ ทำอะไรพรับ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 อ่ามันเกิดการขัดข้อง ไม่มีอะไรแผนสองสำรองสำรองงาน ไม่มีอุปกรณ์ที่สองสำรองงานไม่ได้ทุกอย่างต้องมีสองลูกตาให้มีสอง อืม แต่ปากมันมีหนึ่งนะแต่ปากมันเยอะมาก เขาเรียกปากมาก นะขัดข้อง ขัดแข้งขัดขาเขาจะได้ดีอย่าไปขัดแข้งขัดขาใคร ตามความรู้ความสามารถของเขา ถ้าประกาศแข้งขัดขาเขาล้มโครมลงไปล่ะ ก็เป็นศัตรูคู่แค้นคู่อาฆาตพิฆาตกัน อ่ะ นี่ขัดใจ ขัดใจไม่ดีท่าน ตามตามใจเขาบ้าง เขาอยากทำสิ่งนั้นก็ตามตามใจเขาบ้าง ขัดมัน มัจฉริยะคือขี้เหนียวไม่ดี มันมีที่เราแต่มันขาดที่เขา โบราณเขาเรียกกระดูกขัดมัน เออ เออขัดจังหวะ ทุกอย่างมันจะดำเนินไปแล้วจะไปขัดจังหวะ สมมติอาตมาเนี่ยจะต้องไปบรรยายต่อจากคนนั้น เขากำลังบรรยายอยู่ อย่าเข้าไปในที่นั้น ทุกอย่างกำลัง ราบรื่นลื่นไหลอย่าเข้าไปในที่นั้น เสร็จแล้วค่อยเข้าไป อย่าไปขัดจังหวะขัดแย้ง อย่าไปขัดแย้งต่อหน้าคนเพียงแต่ว่าให้คำแนะนำหรือให้เหตุผล ขัดหูขัดตาการแต่งเนื้อแต่งตัวจะไม่ขัดหูขัดตา ไม่ดีท่าน เพราะฉะนั้น ในความขัดนั้นไม่ดีและจิตใจของเราอย่าให้มันอึดอัดขัดข้อง บางทีมันขัดข้องใจ พระยสกุลบุตรจึงกล่าวไว้ว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอมันมีหมดแล้วท่าน แต่มันไม่รู้จะบริหารอย่างไร จึงต้องพบพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าก็บอกว่า แก้ความขัดข้องใจให้ปัญญา สุดท้ายก็ทรงเทศอริยสัจสี่ให้ได้รับฟังและสรุปด้วย ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนไม่มีอะไรเป็นของเรา